สวัสดีครับขอต้อนรับกลับเข้าสู่รายการศิลป์เล่าข่าวกันอีกครั้งแล้วนะครับวันนี้วันศุกร์ที่ 14 เดือนกุมภาพันธ์ 2568 วันนี้เรามีข่าวอัปเดตอาการบาดเจ็บของทั้งลิซานโดร มาร์ติเนส นักเตะปีศาจแดง และไคฮาแว็กมาฝากกัน และเรายังมีข่าวอื่นๆ มาฝากกันอีกด้วย แต่ตอนนี้เราไปดูผลบอลที่ลงเล่นกันเมื่อวานนี้กันก่อน เมื่อวานนี้มีฟุตบอลยุโรปถ้วยเล็กลงเล่น 2 รายการ ฟุตบอลยูโรปาลีกและคอนเฟอเรนซ์ลีก เรามาดูผลบอลยูโรปาลีกรอบเพลย์ออฟนัดแรกที่น่าสนใจกันก่อน ทีมอาแจ็กบุกไปชนะยูนิยงแซงชิลู2-0 ทีมเฟเนบาเช่เปิดบ้านชนะทีมอันเดอร์เลส3-0 ทีมราอันโซซิดักบุกไปชนะทีมมิทิแลนด์2-1 ทีมปอร์โตเสมอกับทีมโรม่า1-1 และทีมอาแซดอักมาชนะทีมกาลาตาซาราย4-1 ส่วนฟุตบอลคอนเฟอเรนซ์ลีกรอบเพลย์ออฟนัดแรกที่น่าสนใจ ทีมแซมบร็อกโรเวอร์บุกไปชนะทีมโม1-0 ทีมราอันเบติสบุกไปชนะทีมเกน3-0 ส่วนผลบอลคู่อื่นๆ รายการอื่นๆ เพื่อนๆสามารถดูผลบอลได้จากทางหน้าจอได้เลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆดูผลบอลจบแล้ว ผมก็อยากจะขอให้เพื่อนๆช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม สั่นกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเรากันด้วยนะครับ ตอนนี้เราไปฟังข่าวสารฟุตบอลกันเลยดีกว่า วันนี้เรามาเริ่มกันที่ทีมบาร์เซโลนากันก่อน ฟาบริซิโอ โรมาโนได้รายงานว่า สโมสรบาร์เซโลนาสามารถบรรลุข้อตกลงในการต่อสัญญาฉบับใหม่ให้กับเปากูบาซี่นักเตะกองหลังทีมชาติสเปน อายุ 18 ปีของทีมบาร์ซ่า เพื่อให้นักเตะอยู่กับทีมต่อไปอย่างเป็นทางการได้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว นักเตะได้ตกลงขยายสัญญาอยู่กับทีมบาร์ซ่าจนถึงปี 2029 ข่าวต่อไปเป็นข่าวของทีมท็อตแนมฮอสเปอร์ สื่อสปอร์ตบินสื่อทางฝั่งเยอรมันได้รายงานว่า สโมสรท็อตแนมฮอสเปอร์ได้ให้ความสนใจในตัวของปีเอโรฮินกาปี้นักเตะกองหลังทีมชาติเอกวาดอร์ อายุ 23 ปีของทีมเลเวอร์คูเซน จากรายงานข่าวบอกว่า ทีมไก่เดือยทองเริ่มได้ให้ความสนใจในตัวนักเตะรายนี้ตั้งแต่ปี 2023 และได้ตัดสินใจที่จะใส่รายชื่อนักเตะลงในลิสต์รายชื่อในปี 2024 และล่าสุดพวกเขามีแผนที่จะคว้าตัวนักเตะรายนี้ ให้เข้ามาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์หน้า นอกจากทีมไก่เดือยทองที่ได้ให้ความสนใจในตัวนักเตะรายนี้แล้ว ก็ยังมีทีม chelsea และทีมนาโปลีที่ได้ให้ความสนใจในตัวนักเตะรายนี้ด้วยเช่นกัน และมีการคาดการณ์กันว่า นักเตะรายนี้น่าจะมีค่าตัวอยู่ที่ประมาณ 70 ล้านยูโร ข่าวต่อไปเป็นข่าวของทีมเรือใบสีฟ้า ไซมอนสโตนผู้สื่อข่าวของสื่อ BBC ได้รายงานว่า มานูเอล อาคานจีนักเตะกองหลังทีมเรือใบสีฟ้า เขาได้รับอาการบาดเจ็บ ในนัดที่ทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้แพ้ให้กับทีมเรอัลมาดริดในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบเพลย์ออฟนัดแรก ตอนนี้ผลวินิจฉัยอาการบาดเจ็บของนักเตะยังไม่ออกมา แต่เป๊ป กวาร์ดิโอลาน่าจะมีการบอกใน press conference ก่อนเกมที่จะเจอกับทีมนิวคาสเซิลในวันเสาร์นี้ รวมไปถึงผลอาการบาดเจ็บของแจ็คกรีลิชที่ได้รับอาการบาดเจ็บในนัดเดียวกันด้วย แต่จากแหล่งข่าวบอกว่ามานูเอล อาคานจีได้ถูกตัดรายชื่อออกจากทีมในทันที นอกจากนี้ยังมีข่าวลืออีกว่า เขาจะพลาดเกมที่จะเจอกับทีมชุดขาวในรอบเพลย์ออฟแชมเปี้ยนลีกนัดที่ 2 และนัดที่ต้องเจอกับทีม liverpool ในสุดสัปดาห์หน้าอีกด้วย ข่าวต่อไปเป็นข่าวของทีม manchesterunited ฟาบริซิโอ โรมาโนได้รายงานว่า การผ่าตัดเพื่อรักษาอาการบาดเจ็บ ACL เอ็นไขว้หน้าฉีกขาดของลิซานโดร มาร์ติเนส นักเตะกองหลังของทีมปีศาจแดง ได้สำเร็จลุล่วงผ่านไปได้ด้วยดี แน่นอนว่าฤดูกาลนี้ของเขาได้จบลงแล้ว ขั้นตอนต่อไปคือการฟื้นฟูร่างกาย ซึ่งทางนักเตะจะพยายามจะกลับมาลงสนามให้ได้ก่อนสิ้นปี 2025 แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับความคืบหน้าในกระบวนการฟื้นฟูร่างกายด้วย ทางด้านไมค์คีแกนผู้สื่อข่าวสายปีศาจแดงของสื่อเดลี่เมลได้บอกว่า กรอบเวลาในการพักฟื้นน่าจะอยู่ที่ประมาณ 6 เดือนจนถึง 1 ปีเลยทีเดียว อีกหนึ่งข่าวของทีมปีศาจแดง ลอรี่วิเวลผู้สื่อข่าวสายปีศาจแดงของสื่อ The Athletic UK เขาได้รายงานว่า ถึงแม้ว่าจะมีข่าวลือ ว่าทีมปีศาจแดงสนใจที่จะคว้าตัว วิตอร์เกียวเคเรส นักเตะกองหน้าของทีมสปอร์ติ้งลิสบอนให้เข้ามาร่วมทีมปีศาจแดงในช่วงซัมเมอร์หน้า แต่ลอรี่วิเวลได้บอกว่าทีมปีศาจแดงดูจะไม่ได้จริงจังที่จะคว้าตัวนักเตะรายนี้ให้เข้ามาร่วมทีม เนื่องจากว่านักเตะอยากย้ายไปร่วมทีมที่ได้ไปเล่นฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมากกว่า และอีกหนึ่งเหตุผลก็คือ ทีมปีศาจแดงเห็นว่านักเตะมีอายุ 27 ปีแล้ว ซึ่งเขามีค่าตัวที่สูงมาก ทางทีมปีศาจแดงจึงมองว่ามันเป็นการลงทุนที่ไม่คุ้มค่า อยากที่จะนำเงินก้อนนี้ไปลงทุนกับกองหน้าที่มีอายุน้อยกว่า ตอนนี้ทีมปีศาจแดงได้เริ่มได้ให้ความสนใจไปที่เบนจามินเชสโกนักเตะกองหน้าของทีมไลซิก และเลียมดีแลบนักเตะกองหน้าของทีมอิปสวิช และข่าวสุดท้ายในวันนี้เป็นข่าวของทีมอาร์เซนอล หลังจากที่ทางช่องของเราได้นำเสนอข่าวของฟาบริซิโอโรมาโนที่เขาได้บอกว่าไคฮาแว็กนักเตะกองหน้าของทีมปืนใหญ่ ได้รับอาการบาดเจ็บแฮมสตริงในแคมป์ฝึกซ้อมที่เมืองดูไบ แต่ไม่แน่ชัดว่าจะต้องเข้ารับการผ่าตัดหรือไม่ ล่าสุดทีมปืนใหญ่ได้ออกแถลงการประกาศว่า นักเตะจะต้องเข้ารับการผ่าตัดในเร็วๆนี้ และแน่นอนว่านักเตะได้ปิดฉากในฤดูกาลนี้ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และนักเตะจะกลับมาลงสนามอีกครั้งในช่วงปรีซีซั่นหน้า และเมื่อข่าวที่นักเตะได้รับบาดเจ็บจนจบฤดูกาลได้เผยแพร่ออกมา จึงมีข่าวออกมาว่า ทีมปืนใหญ่อาจจะมีการเสริมทัพ ด้วยการดึงเอานักเตะฟรีเอเย่นต์ให้เข้ามาเสริมทัพแทนฮาแว็ก แต่ล่าสุดฟาบริซิโอโรมาโนได้บอกว่า แผนการของอาร์เซนอลยังคงเหมือนเดิม นั่นคือการปรับแก้แผนแท็กติกวิธีการเล่นแทน เพื่อแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าแทนไปก่อน ไม่มีการเสริมทัพในตอนนี้ แต่จะไปเสริมนักเตะกองหน้าในช่วงซัมเมอร์ เป็นยังไงบ้างครับ กับข่าวที่ทางช่องของเรา ได้นำมาเสนอให้เพื่อนๆได้รับฟังกัน ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ก็อยากจะขอให้เพื่อนๆช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม สั่นกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเรากันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ